สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายวิธีการเล่นแอปพลิเคชัน gglive นะครับ โดยรูปแบบการเล่นนะครับ จะมีทั้งรูปแบบเสียเงินแล้วก็เล่นฟรีนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายรูปแบบการเล่นแบบเสียเงินกันก่อน โดยรูปแบบการเล่นแบบเสียเงินนะครับ ให้เรามากดซื้อตั๋วตรงนี้นะครับ ก็จะมีแพ็กเกจให้เราเลือก ว่าจะมีราคาเท่าไหร่บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ โดยบัตร EPL Tournament นะครับ ตอนนี้จะอยู่ในรูปแบบ Early Bird เป็นราคาโปรโมชั่น ซึ่งราคาจาก 999 บาทเนี่ย ลดราคาเหลืออยู่ที่ 799 บาท โปรโมชั่นนี้นะครับ จะหมดลงในวันที่ 5 สิงหาคมที่จะถึงนี้ ใครที่สนใจเนี่ย ก็อย่าลืมรีบสมัครกันนะครับ ส่วน Game Week นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 99 บาท ซึ่งการซื้อแพ็กเกจนี้นะครับ จะเล่นได้แค่สัปดาห์เดียวเท่านั้น แล้วก็ Game Week 1-19 กับ 20-38 เนี่ย จะเป็นรูปแบบเหมาจ่ายนะครับ ซึ่งจะสามารถเล่นได้ใน week ที่แพ็กเกจกำหนด ราคานี้นะครับ จะประหยัดกว่าซื้อ Game Week 99 บาทแบบ week ต่อ week หากใคร plan ไว้ว่าจะเล่นทุกสัปดาห์เนี่ย แนะนำให้กดแพ็กเกจนี้นะครับ เพราะราคาเฉลี่ยตกที่ 79 บาทต่อสัปดาห์เท่านั้น ต่อไปนะครับ จะเป็นประเภทการเล่นครับ โดยจะมี Game Week แล้วก็ทัวร์นาเมนต์นะครับ ให้เราเลือกว่าเราจะเล่นอันไหนนะครับ ซึ่ง 2 อย่างนี้ก็มีทั้งฟรีแล้วก็ไม่ฟรีนะครับสำหรับพรีเมียมเนี่ยผมก็อธิบายไปเมื่อกี้แล้วนะครับ โดยการเล่น Game Week นะครับ จะเป็นการเล่นเก็บคะแนนแบบสัปดาห์ต่อสัปดาห์ ถ้าบอลสัปดาห์นั้นๆจบแล้วเนี่ย ระบบก็จะทำการล้างทีมแล้วก็รีเซ็ตคะแนนใหม่ ส่วนทัวร์นาเมนต์นะครับ ก็จะเป็นแบบจัดทีมระยะยาวครับ สะสมแต้มไปเรื่อยๆตั้งแต่ต้นฤดูกาลจนจบฤดูกาล ซึ่งคุณสามารถเปลี่ยนตัวได้อาทิตย์ละ2คนเท่านั้น เวลาจะเลือกใครนะครับ ก็ต้องเลือกดีๆครับ โดยระบบนี้นะครับ จะไม่เหมือนใครตรงที่จะมีการ์ดให้เราเล่นด้วย 2 อย่างนะครับ โดยการ์ดที่ 1 จะเป็นการ์ดล้างนักเตะทั้งทีม ซึ่งสามารถใช้ได้ 2 ครั้งต่อฤดูกาลเท่านั้น แล้วก็การ์ดใบที่ 2 นะครับ จะเป็นการ์ดคะแนนกัปตันคูณ 3 ซึ่งจะเป็นการคูณคะแนนกัปตันมากกว่าปกติอีก 1 เท่าครับ โดยถ้าเป็นแบบพรีเมียมนะครับ ยิ่งคนสมัครมากเนี่ย เงินรางวัลก็จะยิ่งมากขึ้นไปอีก โดยทัวร์นาเมนต์ทั้งพรีเมียมแล้วก็แบบฟรีนะครับ คุณจำเป็นที่จะต้องจัดทีมก่อนวันที่ 14 สิงหาคมที่จะถึงนี้เท่านั้น ต่อไปนะครับ ผมจะทำการจัดทีมให้ดูครับว่ามันต้องจัดทีมยังไงกันบ้าง ให้เรากดตรงที่ทีมของฉันนะครับ โดยจะมีพรีเมียมทีม ฟรีทีมนะครับ ถ้าใครมีพรีเมียมนะครับ ก็เลือกพรีเมียม ใครเล่นฟรีนะครับ ก็เลือกเล่นฟรี แล้วก็จะมีประเภทที่เราเล่นครับ เหมือนกันเลยครับ ใครมีพรีเมียมก็เล่นพรีเมียม ใครเล่นฟรีก็เล่นฟรี อะไรอย่างนี้ โดยการจัด Game Week นะครับ ให้เราเริ่มจัดกดตรงนี้นะครับ ให้คุณกรอกชื่อทีมของคุณนะครับ ผมจะทำการตั้งชื่อเป็น fewzy นะครับ โอเค มันจะมาเจอหน้านี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นเงินคงเหลือ 80 ล้านนะครับ ซึ่ง การจัดนักเตะแต่ละคนเนี่ย จะมีราคานักเตะอยู่ตรงนี้นะครับ ดังนั้นนะครับ เวลาเราจะจัดทีมนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องบริหารเงินให้ดีก่อน ถ้าหากใครจัดไม่เป็นนะครับ คุณสามารถทำการสุ่มนักเตะได้ครับ ตรงนี้นะครับ ระบบก็จะไม่ได้จัดให้คุณแบบขี้เหร่ขี้เหร่เลยนะครับ ก็จะมีระบบ AI เนี่ยคอยวิเคราะห์อะไรให้คุณ จัดแบบไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่แบบจัดมั่วอะไรอย่างนั้นนะครับ ถ้าคุณไม่พอใจตรงไหนนะครับ คุณก็แค่กดลบตรงนี้นะครับ ปุ๊บ กดลบได้เลย แล้วคุณก็ทำการหานักเตะคนอื่นนะครับ คนไหนที่คิดว่าจะโชว์ฟอร์มโหดอะไรอย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ คือใครถูกเลือกเยอะเนี่ย เปอร์เซ็นต์ก็จะสูงขึ้นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อลิซอน 20% เลย ซึ่งสูงกว่านักเตะทุกคนในนี้เลยนะครับ แสดงว่าคนเนี่ยเลือกเยอะมากๆอะไรอย่างนี้ โอเค ผมก็จะเลือกอลิซอนนะครับ จัดใหม่เลย นี่นะครับ เราเลือกเสร็จแล้ว เราก็ออกมา ก็ตรงนี้ครับ ตอนนี้นะครับ เงินก็เหลือ 8.5 ล้านนะครับ อะไรแบบนี้ครับ ถ้าคุณมั่นใจนะครับ คุณก็สามารถกดส่งทีมได้เลย ใช่ครับ ส่วนทัวร์นาเมนต์นะครับ การจัดก็เหมือนเดิมครับ แต่ก็อย่างที่ผมบอกไว้นะครับว่า โหมดนี้ จะเป็นการจัดแบบ ทางฤดูกาลนะครับ โดยคุณจำเป็นที่จะต้องคิดให้ดีๆก่อนนะครับว่าจะจัดคนไหนลงในทีมของเรา โดยผมก็จะทำการสุ่มนักเตะเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ซึ่ง ถ้าคุณไม่พอใจตรงไหนนะครับ คุณจะสามารถเปลี่ยนตัวได้เพียง2คนต่อสัปดาห์เท่านั้น แต่ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนหมดทีมเนี่ย ก็มีครับ คุณจำเป็นที่จะต้องใช้การ์ดครับ แล้วก็จะมีฟีเจอร์อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือ ฟีเจอร์ตั้งกัปตันทีมครับ ซึ่งถ้าคุณอยากให้นักเตะคนไหนเป็นกัปตันทีมเนี่ย ก็ให้ตั้งแบบนี้นะครับ นี่ครับ กดที่นักเตะแล้วก็เลือกตั้งกัปตันทีมได้เลยนะครับ ซึ่งคนที่เป็นกัปตันทีมเนี่ย คะแนนของนักเตะเนี่ยจะคูณ2ตลอดเวลานะครับ โดยระบบเนี่ยก็ยังมีการ์ดกัปตันคูณ3ให้คุณได้ใช้อีกด้วย ซึ่งถ้าหากคุณมั่นใจแล้วนะครับ คุณก็สามารถกดส่งทีมได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ส่งครับ ต้องรอดูอีก ต่อไปเป็นส่วนของเงินรางวัลนะครับ เงินรางวัลเนี่ยจะทำการแยกประเภทกันนะครับ ระหว่าง Game Week แล้วก็เกมทัวร์นาเมนต์ เดี๋ยวเราจะมาดูของ Game Week กันก่อนนะครับ สำหรับ Game Week นะครับ แบบพรีเมียมหรือแบบเสียเงินเนี่ย ตอนนี้มีเงินรางวัลรวมทั้งสิ้น 346,500 บาท มีคนสมัครทั้งหมด 907 ทีม โดยรายละเอียดของเงินรางวัลนะครับ อันดับที่ 1 ก็จะได้เงินรางวัล 237,700 นะครับ อันดับที่ 2 ได้เงินรางวัล 63,750 บาท อันดับที่ 3 17,350 บาท แล้วก็ตามตารางนี้เลยครับ ผู้โชคดีนะครับ จะมีไปจนถึงอันดับที่ 100 เลยทีเดียว แล้วก็สำหรับ Game Week แบบฟรีนะครับ เงินรางวัลก็จะอยู่ที่ 68,500 บาท อันดับที่ 1 เนี่ยก็จะได้ 50,000 บาท อันดับที่ 2 5,000 บาท แล้วก็อันดับที่ 3 ไปจนถึง 100 ได้เงินรางวัลตามลำดับนี้เลยครับ ต่อไปเป็นแบบทัวร์นาเมนต์นะครับ เงินรางวัลทัวร์นาเมนต์นะครับ แบบพรีเมียมและเสียเงินเนี่ย เงินรางวัลรวมตอนนี้อยู่ที่ 1,766,000 บาท มีคนสมัครทั้งหมด 1,421 คน รายละเอียดเงินรางวัลนะครับ อันดับที่ 1 เนี่ย ก็จะได้เงินรางวัล 127,500 บาท อันดับที่ 2 49,500 บาท อันดับที่ 3 21,000 บาท แล้วก็เรื่อยๆ ไปจนถึงอันดับที่ 1,000 ซึ่งเป็นจำนวนที่สูงมากเลยครับสำหรับผู้ที่จะได้รับเงินรางวัลเนี่ย ไม่แน่นะครับ ถ้าคุณสมัครตอนนี้นะครับ เงินรางวัลรูปแบบทัวร์นาเมนต์เนี่ยอาจจะเป็นของคุณก็ได้ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูของเงินรางวัลทัวร์นาเมนต์แบบฟรีนะครับ เงินรางวัลทัวร์นาเมนต์แบบฟรีนะครับ ก็จะมีเงินรางวัลรวม 131,000 บาท อันดับที่ 1 นะครับ ก็จะได้เงิน 100,000 บาท อันดับที่ 2 ได้ 10,000 บาท อันดับที่ 3 ได้ 5,000 บาท เรื่อยๆ ไปจนถึงอันดับที่ 100 นะครับ เงินรางวัลก็จะตามนี้เลย ก็สำหรับเงินรางวัลแบบเสียเงินนะครับ เงินรางวัลแบบนี้มันจะไม่คงที่ครับ มันจะขึ้นอยู่กับคนที่จะมาสมัครนะครับ ยิ่งคนมาสมัครมากเนี่ย เงินรางวัลตรงนี้ก็ยิ่งมากขึ้น เฉพาะแบบเสียเงินนะครับ แบบฟรีเนี่ยก็จะถูกตั้งกำหนดไว้แล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ แบบฟรี ดังนั้นนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเงินรางวัลของแอปพลิเคชัน GG Live มีเงินรางวัลที่สูงมาก หากคุณรู้ตัวว่าเป็นกูรูทางด้านฟุตบอลเนี่ย ก็ไม่ควรพลาดเด็ดขาดเลยนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน GG Live สำหรับใครที่สนใจจะสมัครแพ็กเกจพรีเมียมนะครับ ก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างที่ผมทิ้งไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นบัตร Early Bird แบบทัวร์นาเมนต์อยู่ จากราคา 999 บาท ลดราคาเหลือ 799 บาทเท่านั้น ซึ่งราคานี้นะครับ จะหมดเขตในวันที่ 5 สิงหาคมที่จะถึงนี้ ใครที่สนใจเนี่ยก็รีบไปซื้อกันนะครับ ราคานี้นะครับ เรียกว่าคุ้มมากๆ กับเงินรางวัลที่จะได้รับกลับไป วันนี้ผม fewzy ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอให้ได้รับเงินรางวัลกลับบ้านไปกันทุกคนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ